โครง Icopenh สุขุมวิทเจ็ดสิบหกนะครับ ไอโซ Icopenh สุขุมวิทเจ็ดสิบหกอันนี้โครงนี้แนะนำเลยนะครับดีมากนะฮะก็ ตัวโครงนี้จะไม่ใช่คอนโดนะครับจะเป็นเป็นทาวน์โฮมนะฮะเป็นทาวน์โฮมขนาด <coughs> เป็นทาวน์โฮมเดี๋ยวเขียนให้ก่อนนะครับ ทาวน์โฮม ทาวน์โฮม ขนาดสิบหก ตรวนะครับแล้วก็แปดสิบเก้า แปดสิบเก้านะฮะ ตารางเมตรตารางเมตรนะครับเอ่อ ที่นี่จะอยู่ตรงสุขุมวิทเจ็ดสิบหกนะครับ เป็น developer ของ Iris Group นะครับเนื้อที่บ้านเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม ตารางวานะครับจำนวนบ้านมีอยู่สี่ยูนิตนะฮะเริ่มต้นขายราคาอยู่ประมาณสัก สี่จุดหนึ่ง ล้านนะครับที่ตั้งตรงนี้แนะนำเลยก็คือ โครงการ Icopenh เนี่ยอยู่ตรงสุขุมวิทเจ็ดสิบหก เอ่อถ้ามาจากสถานีปู่เจ้าสำโรงก็จะอยู่ช่วงนี้นะครับตรงแถวอิมพีเรียล แล้วก็เวลาทางเข้าเนี่ยก็สามารถเข้า เข้ามาทางนี้ได้เลยนะเข้าตรงสุขุมวิทเจ็ดสิบสี่ก็ได้เข้าตรงสุขุมวิทเจ็ดสิบหกก็ได้หรือว่าจะจะมาทางนี้เลยก็ได้เหมือนกันนะครับเส้นทางคมนาคมเนี่ยคือ จะอยู่บนถนนปู่เจ้าสมิงพรายถนนสุขุมวิท บี ที เอส ที่ใกล้ก็เน้นเป็น บี ที เอส สำโรงและ บี ที เอส ปู่เจ้านะครับ สถานที่ใกล้เคียงห้างสรรพสินค้านะครับก็ใกล้อยู่ตรงใกล้กับ Imperial World นะครับแล้วก็เซ็นทรัลบางนาเมกะบางนาแล้วก็ในอนาคตตรงนี้เป็นโซนที่น่าลงทุนนะครับเพราะว่าอันนี้ก็จะใกล้กับบางกอกมอลล์ด้วยสถานศึกษานะครับมัธยมนะครับเซนต์แอนดรูโรงพยาบาลมีครบ บี ที เอส ปู่เจ้ามีครบนะครับอ่า ภายในตัวโครงการจะมีคลับเฮาส์สระว่ายน้ำระบบเกลือฟิตเนสอ่าพื้นที่ภายในโครงการเนี่ยถือว่า ค่อนข้างดีมากนะครับในเรื่องของแบบส่วนกลางเนาะ facility มีให้ใช้เนี่ยก็ค่อนข้างเพียบนะครับถ้าดูจากมุมสูงอันนี้ก็จะเป็นโครงการนะฮะด้านข้างอาจจะติดโรงงานนิดนึงแต่ก็ มีความเป็นส่วนตัวนะครับเพราะว่า รอบบริเวณนี้อาจจะเป็นที่อยู่อาศัยนะครับอันนี้สามารถซื้อที่จะอยู่อยู่เองหรือว่าลงทุนก็ดีนะครับเพราะว่ามันใกล้กับโรงงานลูกค้าที่เป็น target เนี่ยก็คือถือว่าเป็นคนทำงานนะครับอ่า อันนี้สามารถซื้อปล่อยเช่าได้นะครับทีนี้ในในส่วนของ ตัวแผนใหญ่นะฮะก็ พอเราเข้าโครงการมาเนี่ยมันก็จะมีไม้กระดกตรงนี้นะครับแล้วก็มีประตูเหล็ก อ่าคลับเฮาส์จะอยู่บริเวณด้านหน้าเสมอนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นสวนนะครับ อ่า floor plan S นะครับ หน้ากว้างอยู่ประมาณ ห้า เมตรนะครับ จอดรถได้ หนึ่ง คัน ตรงนี้ก็เป็น living room นะครับ แล้วก็จะเป็น pantry เป็นลานนั่งกินก็ได้ ด้านหลังเป็นหลังบ้าน backyard นะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของสวนนะครับ อันนี้ภาพด้านชั้นหนึ่งนะฮะ แล้วก็ชั้นสองตัดตรงนี้ออกไป ตรงนี้ก็จะเป็น master bedroom คือห้องนอนหลักนะครับ เดี๋ยวสำหรับท่านที่ไม่เคยอ่ะ อันนี้คือเป็นห้องหลักนะครับ ห้องหลัก แล้วก็ห้องรอง อืม floor plan type L นะครับ ก็อยู่ที่ ห้าจุดเจ็ด นะครับ แล้วก็ ห้าจุดเจ็ด นะครับ แล้วก็ master bedroom ก็เป็นตามนี้กัน type L ต่างกันไม่มากครับเล็กน้อย แต่จุดแตกต่างเนี่ย ตรงเนี้ยก็จะจอดรถได้อยู่ สอง คันนะครับ จอดรถได้อยู่ สอง คัน อ่า อันนี้ก็คือเป็นภาพรวมโครงการ โมเดลหน้าตาจะประมาณนี้นะครับ โมเดล Type S โปรโมชั่นฟรีค่ามิเตอร์ไฟปั๊มน้ำหนึ่งเครื่องถังเก็บน้ำเจ็ดร้อยลิตรนะครับ แล้วก็แบงค์ที่แนะนำให้ยื่นก็คือเป็นธนาคารเกียรตินาคินกับ ที ที บี นะครับ เกียรตินาคินกับ ที ที บี อ่า ทีนี้ส่วนค่าใช้จ่ายวันโอนเนี่ย ก็จะมีค่าโอนค่าจดจำนองเนื่องจากเกินสามล้านนะครับ ค่าส่วนกลาง ค่า ค่าใช้จ่ายวันโอนนะครับคชจ วันโอน มีค่าโอน ค่าจดจำนองนะครับ แล้วก็ภาษีนะฮะ แล้วก็ส่วนกลาง ส่วนกลางอยู่ประมาณสักเก้าร้อยบาทนะครับ สองปี สองปีล่วงหน้านะฮะ ค่ามิเตอร์น้ำ มิเตอร์น้ำไฟนะครับ มิเตอร์น้ำไฟ บ้านที่แถมให้เป็นบ้านเปล่านะครับ แล้วก็คอมมิชชั่นได้ภายใน เก้า วันนะครับ หลังจากวันโอนนะครับ หลังจากวันโอน นี้ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ rfeasset นะฮะ หรือว่าโทรได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ นะครับ เก้า เก้า สี่ สอง แปด สอง แปด เก้า หก นะครับ โทรติดต่อมาได้เลย